อืม เมื่อกี้ผมบอกว่าจะเล่นกอบลินให้ดูใช่ไหมแม่งเอ้ยแตกเละ แต่ก็เรื่องปกตินะฮะ เมื่อกี้ผมไปไล่หาเจ้า Freeze Damage ไม่มาสักที เพิ่งจะมาตอนเกมสุดท้าย แต่ก่อนโถเอ้ย โอเค คุณพี่ยักษ์สองหัว ulti ulti กับ cri ไม่โดนแบนเอาแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะเอาพายุหมุนเศรษฐกิจทุยไม่ใช่ พายุหมุน ulti ใส่เพื่อนๆ ไป cri กับ ulti cri กับ ulti มา หน้าแตกกันแน่พวกคุณ อันนี้จะได้เงินตามเลเวลฮีโร่นะฮะ ได้เงินตามเลเวลฮีโร่เอามา ยิ่งฮีโร่เลเวลเยอะเงินก็ยิ่งได้เยอะ อยากได้ผลผลิตมะนาวเยอะๆก็ปลูกเยอะๆนะฮะ คุณไฮมาร์ชกับคุณเพอร์เฟกเล่นพิษอ่ะพวกคุณไปแย่งกันเองเลยนะ คุณโรสซี่แกเล่นสาย cri ผมต้องไปแย่งสาย cri กับคุณเหรอวะเนี่ย อ่าฮะ ตรงนี้อัศวินฮิว ตรงนี้เป็นแพนด้านะ ก็เอา ulti มา แล้วก็เอา cri แล้วก็เอา cri เลือด โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาชาร์จ cri ผมจะไม่เก็บดอกเบี้ยนะฮะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่มี relic ที่เหมาะสมกับดอกเบี้ย แล้วก็ดอกเบี้ยมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี relic ในการเสริม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มดอกเบี้ย หรือว่าอะไรพวกนี้ โอเค ซวยว่ะเจอคุณโรสตั้งแต่แรก เพราะว่าตัวละครของผมมันเป็นตัวกลางเกมถึง late game ของคุณโรสเป็นต้นเกมนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าผมน่าจะแพ้ ulti ผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มึงออกห้าดอกตั้งแต่แรกเลยเหรอวะ เพื่อนๆดูไหมโอกาสออกห้าดอกกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องคิดเลขมาคูณแป๊บนึงนะฮะ โอ้โห มึงจะรับน้องกันอย่างนี้เลย ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยตกใจเลยกู นี่คือผมทำใจแพ้ไว้แล้ว เข้าใจไหม เพราะว่าโอกาสออกอ่ะมันไม่ได้ไวขนาดนั้น มันจะต้องมีค่าครีที่สูงมากๆ มันถึงจะออกแบบเมื่อกี้ you know แม่งออกตั้งแต่เกมแรกบ้าไปแล้ว ไอ้นี่เอา freeze ไว้ก่อนได้ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง freeze ยังไม่ต้องรีบนะ หน้าแทบไหม้เรียบร้อย ไอ้เยี่ยมผมยังตกใจเลยฮะ ออกอะไรวะเนี่ย ออกแบบไม่เกรงใจกันเลยนะฮะ ไม่เกรงใจผมนี่แหละ โอ้ออกมาแบบอะไรวะเนี่ย มันออกง่ายเพราะว่าออก magic multicast มันไม่ใช่มันออกง่ายเพราะอย่างนั้นคุณแมงมุมมันออกง่ายเพราะว่าเออมันเป็น skill ของมันแต่ว่ามันจะออกเยอะมันขึ้นอยู่กับค่า crit rate นะฮะ แล้วเมื่อกี้มันดันออกเยอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยออกอีกแล้ว คุณไฮมาชโดนไปอีกแล้ว เฮ้ยอย่าบอกว่าไอ ไอ relic ที่ผมถือมา มันทำให้ออกง่ายขึ้นจริงเหรอไม่เอานะ ไอ้นี่เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวเห็นป่ะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะคำนวณออกให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมขออัพ skill แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เน็ตมัน ขึ้นแดงด้วยเดี๋ยวสักครู่นะทุกคน ตอนนี้เน็ตแดงนะมันก็เลยดู delay อะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เนี่ยเนี่ยโอกาสออกของมันก็คือสามสิบบวกกับ ulti ที่คุณมีคูณ ศูนย์จุดแปด ก็คือ ulti ที่ผมมี ยี่สิบสาม คูณจุดแปด บวกกับ สามสิบ เนี่ยโอกาสออกก็คือ สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพวกคุณโดนห้าดอกอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วถูกไหม ปกติการที่ว่าจะออกห้าดอกอ่ะมันจะต้องมีค่า cri ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ พวกนี้ เนี่ยสามดอกเรียบร้อยหน้าแตกไปดิ เนี่ยตอนนี้ผมออกโอกาสออก multicast คือ สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม เนี่ยไม่ออกแล้วเนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ ใน .A ถ้าไม่ตายก็คือ skill ธรรมดาจะติด สามถึงหก ครั้งถ้าเกิดเอาตัว .A มาก็ไม่แปลกที่จะเอา skill มาด้วยใช่ครับแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะออกก็คือ เงื่อนไขที่จะออกก็คือจะต้องมีค่า cri ที่สูงขึ้น เนี่ยผมเลยพยายามเอา cri boost นะฮะ ผมเลยพยายามเอา cri boost มันจะได้ออกง่ายขึ้น แต่ว่าเมื่อกี้มันออกตั้งแต่แรกตกใจนะ อันนี้ผมเอา healing ไว้อันนึงแล้วกันเนาะ เอามาช่วยไว้ก่อน เอามาช่วยตัวผมเองไว้ก่อนคุณ Perfect ยังไงครับผม ตัวละครตัวเนี้ยผมจะต้องออก ulti ให้ไวที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นการตีติด stun อ่าแล้วก็ออกดอกเดียวเนี่ยปกติมันต้องออกแค่นี้นะ แล้วผมก็น่าจะแพ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสามดอกเออถ้าสามดอกไม่แน่เอาแล้วเว้ย แน่ความสนุกของเจ้าออกสองหัวมันเป็นอย่างนี้นะ ทุกครั้งที่ว่าโดน ulti ผมอีกฝั่งหนึ่งจะติด stun ไปด้วย ศูนย์จุดสาม วิ โอเคเน็ตกลับมาเขียวแล้วว่ะ ไอ้นี่ถ้าเกิดผมไม่ซื้ออะไรผมจะได้เงินหนึ่งร้อยสี่สิบไอ้นี่จะได้เงินไอ้นี่ถ้าเกิดแพ้จะได้เงินหนึ่งร้อยสิบ ไม่อยากแพ้ผมอยากชนะ ไอ้นี่แบน skill อันนึง ไอ้นี่ถ้าเกิดเรียนซ้ำก็จะได้เอา refresh เอา refresh มาแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหา ulti กับ cri รัวๆเลยนะฮะ ไปหา ulti กับ cri รัวๆเลย อืม โอเค ทุกครั้งที่ cri ผมจะได้ Energy แล้วก็ ulti จะแรงขึ้นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ค่า ยี่สิบเก้า ตรงนี้ สามสิบ ยี่สิบเก้า คูณจุดแปด ยี่สิบเก้า คูณจุดแปด บวก สามสิบ โอกาสที่ผมจะเป็น multicast ก็คือตอนนี้ ห้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็เหมือนจะเยอะแต่ยังไม่พอใจครับผม เจอคุณพี่แพนด้า โอเค แพนด้าผมไม่ค่อยกลัวนะ เพราะว่าแกเล่นสาย late game อยู่แล้ว แกต้องเอาเลือดเยอะๆ แล้วก็ฮิวสู้ ฉะนั้นถ้าเกิดผม multicast ออกทีนึงก็น่าจะแตกแล้วล่ะ โอเค ถ้าเกิดทำคาถาฟ้า damage จะแรงขึ้นมาก ไม่รู้ว่าในเนี้ยมีหรือเปล่า สแคปจอมั้ง สแคปเชอร์มั้งชื่อมัน จำได้แล้วคาถาฟ้าที่ว่าจะทำให้ท่าไม่ตายของตัวละครหลายๆตัวอัปเกรดขึ้นเป็นประมาณ สองถึงสาม เท่า ไม่ว่าจะเป็นความแรง รี cooldown หรือแม้แต่ร่ายได้สองรอบพวกนี้ใช่ไหมฮะ นึกถึงคาถาสีม่วงเลย เพื่อนๆชอบแซวผมว่าไอ้หมิงมึงเล่นไม่เป็น มันไม่ใช่เล่นไม่เป็นครับ แต่ว่ามันอยู่คนละปุ่ม ทีนี้ผมกดไม่ทันเว้ย คาถาสีม่วงผมกดไม่ทันนะฮะ มันจะต้องไปอยู่ในปุ่มที่มันเป็น number พวกนี้ แล้วผมมันไม่ทันเข้าใจป่ะ โอเค ตอนที่เล่นก็จะเป็นตัวคีรัสใช่ไหม แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดเราซื้อไอเทมพวกคาถาสีม่วงมันก็จะอยู่ในปุ่ม หนึ่งถึงเก้า พวกเนี้ย ทีเนี้ยมันอยู่ไกลกันแล้วหัวผมไม่ทันนะ อัศวินฮิว ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ คุณไฮมาร์ช คุณเพอร์เฟกสู้กับคุณโรสอยู่ โอ้โห คุณเพอร์เฟกอันดับหนึ่งเลยว่ะ ทำไมเลือดพวกคุณยังเต็มวะเนี่ย โอ้โห multicast ห้าดอก โอ้โห กูเห็นแล้วกูเอ็นดูอีกฝั่งหนึ่งเหลือเกิน นะฮะ ออกบ่อยจังวะ สาม เอ่อ ยี่สิบเก้า คูณจุดแปด แล้วก็บวก สามสิบ ห้าสิบสามจุดสอง มันไม่ได้เยอะนะฮะ แล้วทำไมพวกคุณโดนรัวๆ ไอ้นี่หลังจากที่ร่าย ulti ไปแล้ว ถ้าไม่ตายจะรีไวขึ้น จัดมา ไอ้นี่ถ้าเกิดร่าย ulti ก็จะติด freeze มันดีนะเนี่ย แล้วก็ refresh refresh ulti แล้วติดพิษไม่จำเป็นนะ ตีติด cri ก็จะได้การ recharge ไอ้นี่ ulti รีไวขึ้นจัดมา โอมิไนท์ โอมิไนท์ อ่าใช่ใช่ตัวตัวละครตัวนี้น่าจะโอมิไนท์ ไอ้ออกสองหัวนี่น่าจะเป็นออกหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะ คุณเซอร์รอลไอ้ยักษ์แดงนี่ตัวไหนผมจำไม่ได้ละ ใน .a น่าจะเป็นตัวละครสักตัวนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันเป็น base stat ออกมาจากห้าดอกโอ้โหไอ้เหี้ยมเอ้ยแล้วก็ติด cri ได้ โอ้ยตายแล้วทุกคน เละแน่นะฮะ แม่งดวงดีไม่มีคนแย่งเล่นสายเดียวกับผมเลยไม่มีใครมาแย่งเล่นสาย cri กับผมเลยตอนแรกผมเจอยักษ์แดงสองคนเนี่ยนึกว่าเขาจะเล่น cri ซะอีกนะฮะ พวกคุณไปเล่นสายอะไรก็ไม่รู้ไม่มีคนแย่งเล่น ulti กับผมด้วย easy แล้วล่ะ ไอ้นี่เริ่มจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาแล้วนะ อ่าเอา up level dodge แล้วก็ถ้าเกิด ulti ก็จะติด stun ไอ้นี่โคตรดีเนี่ยดีก็เอามานะฮะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ไอ้นี่ทุกครั้งที่โจมตีก็จะเป็นการ recharge energy ไม่เอานะฮะ เพราะว่าตัวละครผมตีช้า ผมอยากได้เอ่อ cri boost อืม อ่า cri healing ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา magic cri ตรงนี้หรือว่าเอาตัวนี้ดี เนี่ยเพิ่ม cri อีก แปดเปอร์เซ็นต์ คุณโรซี่มา เลือดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ เมื่อกี้รอบแรกแกโดนอุ้ยอุ้ยทำไมเลือดแกไม่ลดเลยวะทุกคน stun ไปตันตันตันดอกเดียวไอ้บ้าเอ้ย ออกหน่อยไม่ออกเลยว่ะ โอเคผมมีโอกาสชนะอยู่ทุกคนผมมี healing โอ้โหออกทีละดอก ไอ้บ้าเอ้ย ทันวะเนี่ย ทำไมกูรอดวะเนี่ยออกทีละดอกออกไปตั้งสี่รอบออกดอกเดียวหมดเลยขอบคุณ ไม่ติดครีด้วยบ้าเอ้ย ไอ้นี่ถือว่าผมดวงดีที่ผมยังชนะอยู่นะจริงๆไม่สมควรชนะนะฮะ ไอ้นี่ห้าวิแรกครีก็จะบวกเพิ่มมา จริงๆมันดีครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป ultimate แล้วก็จะมีโล่ อันนี้จริงๆก็ดีเอามา ไอ้นี่ถ้าเกิดตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการ re-energy จริงๆอันนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวผมตีช้านะ แล้วก็ทุกๆเลือดสามร้อยก็จะ re-energy ไวขึ้น good แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา stun ultimate ตรงนี้มาช่วยเพิ่มตรงนี้เพิ่มนะฮะ มาคุณไฮมาชยังไงครับ ตอนนี้ Energy ผมรีค่อนข้างเหมือนจะไว แต่ผมยังรู้สึกไม่เพียงพอนะฮะปาบปาบปาบสองดอกจัดไปอีกนิดนึง เร็วกำลังจะแตกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยช้าเกิน ออกช้าเกิน แต่ถ้าเมื่อกี้ออกอีกสักดอกผมก็ชนะแล้ว แต่อย่าไป อย่าไปหวังกับมันนะค่าคริยังน้อยถ้าเกิดคริเกินห้าสิบหวังได้นะ ไอเทมที่สำคัญกว่า skill ที่สำคัญกว่า ultimate ก็คือสาย เออเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่ฮิวเลือดไอ้นี่ได้เลือดถ้าเกิดมีตัวละคร ถูกกำจัดใช่ป่ะไอ้นี่เป็น treasure ไม่เอาไอ้นี่ถ้าเกิด level up ก็จะได้เงิน ถ้า level up ไอ้นี่ random skill ราคาจะลดลงผมขอเอาเสี่ยงดวงกับตัวนี้ดีไหมอะ ไม่เอาอะ เผื่อบางทีมันจะไปเจอ skill สายที่ผมไม่ต้องการนะ เอา ulti แล้วก็เอา refresh มาเอาสาย cri แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา ulti เพิ่มนะฮะ เพราะว่าผมจะได้มีโอกาสเจอ skill สีทองซึ่งผมต้องการมากตอนนี้ แล้วก็แปะ freeze ไปด้วยแล้วกันอีกฝั่งหนึ่งจะได้ออกช้าลง Fury แล้วก็ Energy จะรีไวขึ้นเอามา แล้วก็รอบหน้าจะเอา cri boost นะฮะ ตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องมี ulti สีทอง เพราะว่าเริ่มต้นมันจะออก ulti เลยมันจะมา combo กับเจ้า Wartime Rampage มันจะมีโอกาส multicast ห้าดอกตั้งแต่ต้นเกม แล้วอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดติด cri ห้าดอกก็เลือด หกพัน ก็แตกประมาณนี้นะฮะ เนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นห้าวิแรกอะค่า cri ที่มัน boost ขึ้นมามันจะหายไปนึกออกไหมฮะ เนี่ยแบบนี้หายไปแล้ว โอ้ยทีละดอกน้อยไปนะ โอเคออกดอกเดียวตลอดเลยพ่อหนุ่ม อืมฮึอ่ะดูจากทรงแล้วผมน่าจะแพ้นะฮะอุ้ยไอ้เหี้ย ออก multicast สามดอกแล้ว cri ดอกละพันแตกสิครับรออะไร ไอ้นี่จะเป็นการ healing ไม่เอาละ ไอ้นี่จะเป็น ulti ไอ้นี่เป็นการ healing ไอ้นี่ ulti แล้ว freeze ไอ้นี่เริ่มต้นก็จะมี cri มาเพิ่มสิบหกเอามา ค่า cri ห้าวิแรกของผม ไม่มีประโยชน์เพราะว่าผมไม่สามารถออก ulti ได้ตั้งแต่ห้าวิแรก สามสิบห้าบวกสิบหกคูณจุดแปดบวกกับสามสิบเนี่ยโอกาส multicast ของผมห้าวิแรกก็คือ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรที่เยอะมากถ้ามันออก เอ้ยเอ้ยมันกำลังจะออกออกเว้ยออกออกออกถ้าออกอย่างนี้คุณเจอไปห้าดอกเลยไปเออทันพอดี เอาแล้วว่ะ ทันทันทันโอกาสออก multicast คือ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะฮะ คุณเพอร์เฟกโดนไปห้าดอกจุกครับผม เฉพาะ ulti สองพันสองร้อย เรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเละดอกละสามร้อยยังน้อยไปนะ โอเค อ่า refresh อันนี้ ulti มีโอกาส cri อันนี้จะเพิ่ม cri ห้าวิแรกเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอามา แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ulti เอาเพิ่มแล้วกันเนาะ มันต้องเอาอะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ healing เอามา แล้วก็เอา cri boost โอเค มาแล้วเว้ย พวกคุณครับ เตรียมตัวแตกกันได้แล้ว เอ่อ สามสิบสอง บวก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด บวก สามสิบสอง คูณจุดแปด บวกกับ สามสิบ โอกาสที่ผมจะเป็น multicast ใน ห้า วิแรกคือ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เตรียมตัวแตกกันได้แล้วนะ ยิ่งผมปล่อย ulti มันก็ยิ่งรีไวขึ้น นะ เตรียมตัวแตกกันได้แล้วนะทุกคน รอบหน้าโดนแน่นะ นี่ ห้า ดอกโดนไปเลยพ่อหนุ่ม เรียบร้อย หน้าแตกเรียบร้อย ไอ้นี่อะไรขึ้นรู้ไหม Healing Array ไอ้ท่า skill Healing สีทองนะฮะ ไม่ทันครับผม มันฮิวไม่ทันเว้ย นะ เพื่อนๆกำลังจะเจอนรกแล้วนะ In อ่านว่าอะไรวะ Initiative Strike ulti จะออกทันทีเลย แล้วก็เอฟเฟกจะดีขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แตกแน่ เละแน่ แล้วก็ต่อไปผมจะไปเอาสาย cri นะฮะ แค่ ไอ้นี่ถ้าเกิดปล่อย ulti ไป ulti จะ recharge ไวขึ้น ดีอยู่แล้ว เอามา ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็น freeze ulti stun เอา ulti stun รอบหน้าเละแน่ เอาแล้วว่ะ พายุหมุน multicast กำลังจะมาแล้วนะฮะ ไม่ก็ไม่คิดว่าจะทำได้ด้วยนะเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม คูณจุดแปด บวกกับ สามสิบ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ้เหี้ยม ทำไมไม่แตก อะไรนี่ ผมทำ damage ได้ตั้งเยอะ เลือดผมน้อยใช่ไหม ติดพิษ ไอ้เวรเอ้ย ผมติดพิษ อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์โม้ไว้ว่า สบายแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอา stun มา แล้วก็เอา healing cri อืม แล้วก็เอาทุกครั้งที่มีการตีติด cri จะทำลายเลือดโดยตรงเลย สองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่อีกฝั่งหนึ่งมี จัดมา อยู่ในสถานะ Fury Energy จะรีไวขึ้น จัดมา แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Magic Cri มาเพิ่มนะฮะ ผมจะไปสาย cri จนกว่าจะมี skill สีทองก็คือ Holy Explosion ทำลายเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเกม เมื่อกี้โอมิไนท์อะไรวะเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เลือดเยอะ อ๋อ ชุบชีวิต เมื่อกี้เขาชุบชีวิตขึ้นมาเหรอ ผมมองไม่ทันนะ อัน multicast ห้าดอกจัดไปวัยรุ่น อีกดอกหนึ่งสิ ห้าดอกจัดไป เออ สิบดอก ภายใน ห้าวิแรก เอาแล้วว่ะ โอเค คุณโรซี่ แตกไปแล้วหนึ่งท่าน เรียบร้อย ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย สอง สี่ ห้า เหลือห้าคนนะฮะ คุณโรซี่ถือว่าดวงดีแล้ว ที่คุณยังไม่เจอ magic cri ตรงนี้ ซึ่งคนอื่นกำลังจะเจอครับผม อืม refresh ไอ้นี่ถ้าเกิดตีติด cri ก็จะเป็น มีการติดพิษ ก็เอามาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมต้องการตรงนี้ให้มันเยอะ มันจะได้มีโอกาสเจอ skill สีทองสาย cri นะ โอเค เพื่อนๆ เน็ตแดงอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง เน็ตแดง วันนี้เน็ตเป็นอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะฮะ เน็ตแดงครับผม เขาได้ว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย อย่ามาผิดพลาดทำร้ายกันแบบนี้พ่อหนุ่ม โอเค เมื่อกี้ผมชนะหรือแพ้ เมื่อกี้การที่ผมจากรองบ๊วยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ผมชนะใช่ไหม ผมดูจาก log แล้วกันนะฮะ obtain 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 แล้วก็ได้ skill มา อ๋อ มันรีใหม่หมดเลย โอเค อืม ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ผมไม่ทันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น cri boost จัดมา แล้วก็เอา cri แล้วก็เพิ่มเลือดมา เอา refresh แล้วก็ magic cri โอ้โห ผมรู้สึกเอ็นดูอีกฝั่งนึงเหลือเกิน เละแน่ เอาเลือดมาครับ cri ห้าสิบ บวกเพิ่ม สามสิบสอง คูณจุดแปด บวก สามสิบ โอกาส multicast ของผมคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะรอดยังไงวะเนี่ย โอกาส multicast ของไอ้หมิงคือ เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ น่านี่คือผมเล่นสายแบบ มันใช่แล้วอะเนี่ย เอา เอาผมเพิ่งเห็นว่าแชทมันค้างนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ไอ้นี่ ulti จะมาไวขึ้น ไอ้นี่ ulti แล้วก็แปะ freeze เอา ulti แล้วแปะ freeze อีกฝั่งหนึ่งจะได้ช้านะฮะ แป๊บนึงนะ ไอ้นี่ตีแล้วก็จะมีการไอ้นั่น ไอ้นี่ ulti แล้วจะมีการ healing ulti แล้วแปะพิษไปเลยนะฮะ ตีติด cri จะได้โล่ โอเค รอบหน้า Holy Explosion จบงาน จบรอบนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับ จะไปร้านขายยา เดินทางดีๆครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะฮะ ขอให้มีสุขภาพดีทุกท่านนะ จบรอบนี้ ผมอาจจะต่ออีกสักรอบนึง เดี๋ยวดูแรงของผมนิดนึง คุณไฮมาร์ช คุณไฮมาร์ชแก stun ผมเว้ย เอาไปห้าดอกจัดไป ตุ้ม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 เรียบร้อย คริดอกพันสองจัดไป บางทีก็สองสามดอก บางทีก็หกดอกแล้วแต่ดวง เอ่อ อะไรว่าออกยาคือออกลอตเตอรี่ ใช่ใช่ตัวนี้เป็นรูปแบบต้องพึ่งดวงประมาณนึง แต่ว่ามันมีโอกาสออกมากขึ้นจากค่าคริของคุณนะฮะ Holy Explosion จัดไป ไอ้นี่จะถึกขึ้น ผมไม่ต้องการถึกแล้วแหละ เออ ผมถึกอยู่แล้ว เอช พี คริครับผม จัดมา ไอ้นี่ถึก ไอ้นี่ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสแปะ freeze ไอ้นี่ได้เลือดเพิ่มขึ้น ไอ้นี่เลือด heal เอาเลือดเพิ่มขึ้น ไอ้นี่แปลงเลือดไปเป็น freeze เอาแปลงเลือดเป็น freeze มาผมจะเอาคืนกับคุณพี่ออมมี่ไนท์เมื่อกี้ ห้าดอกจัดไปเอเวน เออ มึงชุบชีวิตขึ้นมานี่เองนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้บังอาจนัก บังอาจทำให้ผมเละ เจ็ดสิบห้า บวกกับ อ้าวดูไม่ทัน แล้วก็ตรงนี้ เอ่อ healing ไอ้นี่ลด heal ผมจะเอาลด heal นะ เพราะว่าตอนนี้ผมกลัวเจ้าออมมี่ไนท์เมื่อกี้เขาเกือบจะรอด ไอ้นี่ถ้าเกิด ulti ออกไป ulti จะรีไวขึ้น สี่ ทุกๆ ศูนย์จุดสอง วิเป็นเวลา หก วิ เอาเป็นเวลา สอง วิ นั่นก็หมายถึงว่า สี่คูณห้าคูณสอง สี่สิบ หน่วย ulti แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มานะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดยิ่งเลือดเยอะก็จะรีไวขึ้น ไอ้นี่ได้ heal เอาเลือดเยอะแล้วรีไว แล้วก็เอา cri แล้วได้โล่ ไอ้นี่ป้องกันการติด cri แล้วก็อีกสองคนเล่นเลือดใช่ไหม อีกสองคนเล่นพิษ เดี๋ยวผมจะไปเอา anti พิษ antidote โอเค มาคุณเพอร์เฟกยังไงครับผม ห้าดอกเอาไปเลย เออ อย่างนี้ cri ดอกละพันหก เจ๋งว่ะล่ะ good เอ่อ เจ็ดสิบห้า ดูไม่ทัน ไอ้นี่ถ้าเกิดมี freeze สิบ พิษก็จะโดนแรงขึ้น ไอ้นี่ anti พิษ เอามา เอาทุย anti freeze ผมจะได้ไม่ต้องโดนแช่นะฮะ อืม poison cri แล้วก็ fury แล้วก็ตรงนี้จะมีโล่เพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบห้า หน่วย ตอนเริ่มเกม ไม่ต้องการแล้วครับ ผมไม่ต้องการโล่อีกแล้วนะ เพราะว่าผมจะอัดพวกคุณให้เละก่อนที่พวกคุณจะตีผมด้วยซ้ำนะ ไอ้นี่ healing มาไวขึ้น ไอ้นี่ถ้าโดนตีก็จะมี freeze แปะเขา ไอ้นี่ถ้าได้โล่ก็จะมี freeze แปะเขา โอเค มาออมี่ไนท์เมื่อกี้ผมลดฮิวไปแล้ว เอาไปห้าดอกครับผม โอเค ชีวิตที่สองมาแล้ว ยังไงพ่อหนุ่ม เออ มึงจะซ่าได้ขนาดไหน กูยิงไปสิบห้าดอกเว้ย good โอ้ รู้สึกสะใจยังไงก็ไม่รู้ ไอ้นี่ถึกขึ้น เอาถึกขึ้นมา มา แล้วก็ไอ้นี่ตีแล้วก็จะแปะพิษ เอา antidote poison แล้วก็เอาห้ามตี cri ตรงนี้ อ่า เอา cri ตรงนี้ แล้วก็ขโมยเลือดมา เขาได้มี stick กันเต็ม ผมอัพยัน สี่สิบ ยังไม่ได้ แต่ก่อน บางที อ่า skill ตรงเนี้ย เพื่อนๆจะไม่ได้ skill ทองเลยนะ ถ้าเกิดไม่ ไม่ได้สี่ดาวพวกเนี้ย ผมเคยโดนหลายรอบแล้วนะ คือจะต้องได้สี่ดาวเท่านั้นมันถึงจะโผล่ขึ้นมา ไอ้นี่แล้วแต่ดวงกันด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิด skill ทองอ่ะ มันช่วยได้เยอะมาก อุ้ย ไอ้เหี้ยมอย่างช้า เอาไปเลย สิบ ดอก แสดงว่าผมโดน freeze เยอะ เขาแปะ freeze ใส่ผม สี่ร้อย ติดพิษใส่ผมสอง ห้าร้อย โอเค เอา Energy Regen แล้วก็เอาโล่ให้มันถึกขึ้น แล้วก็เอาเลือดมาแปลงเป็น freeze แล้วก็ป้องกันคริ แล้วก็เอาขโมยเลือดครับผม โอเค ถ้าเกิดคนไหนที่ว่าไม่ได้พวก skill สีทองในช่วง เอ่อ ปลายเกมเนี่ยเล่นยากมาก ไอ้นี่ผมต้องยอมรับเลยว่าเล่นยากจริงๆ เน็ตแดงอีกแล้วว่ะทุกคน หงุดหงิดนะฮะ เมื่อกี้มันชื่อ Dashing ละมั้งซับเทพนะฮะ ตัวไหนนะ เอาไปเลยพ่อหนุ่ม สิบ ดอก เอาแล้วไอ้เหี้ยม เอาแล้วว่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว damage พอๆกัน เดี๋ยวผมต้องเอาให้ถึกกว่านี้ เอา เอาพิษไป แล้วก็อยู่ในสถานะ Fury จะแปะ Freeze มันก็ดี แล้วก็เอา Healing แล้วก็เอาโล่แล้วกันเนาะ แล้วก็เอาโล่มาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Def Mastery เพิ่มนะฮะ ไม่มีโอกาสรอบหน้าแล้วทุกคน เอาแปะพิษไปเลย เพราะว่าแกโจมตีสิบ ผมเลือดสิบ ผมเลือดแค่แปด ถ้าใครชนะก็คือชนะเลย มา มาดูกัน เป็นตัวที่ยิงพิษครับ คุณป้าพิษเหรอ มา มาดูกันสิว่าผมจะชนะเขาได้ไหมรอบนี้ อะ เอายังไงไอ้หมิง ไอ้เหี้ยเมยไม่รอด เอานะ ก็ถือว่า successful ก็แล้วกัน พายุ Multicast ออกมา สิบห้า ดอกแบบนี้คุ้มแล้วนะฮะ damage ผมมากกว่าเขาซะอีก แต่ก็นั่นแหละ มันไม่ได้มีแค่ damage อย่างเดียวที่จะตัดสินแพ้ชนะของเกมนี้นะฮะ เขาฮิว สองพัน กว่าเลือดโล่ สองพันเจ็ดร้อย โอเค เน้นถึกเน้นฮิวสู้นะฮะ